สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก อ่ะ เราเรียนเรื่องอะไรไปคะในคลิปที่แล้ว เราเรียนเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูถูกไหมคะ นี่ ใช่ไหมพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคืออะไรคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูงนั่นเอง โอเคไหมคะอันนี้เป็นของพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูทีนี้เรามาดูอันนี้กันก่อนที่ครูเกริ่นไว้ตั้งแต่คลิปแรกๆเลย เราเรียนถึงเรื่องพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ครูจะรวบ สี่จุดสอง สี่จุดสาม แล้วก็ ให้อยู่ในข้อเดียวกับเป็น สี่จุดสี่ นะคะก็คือหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมโดยแบ่งให้เป็นสามเหลี่ยมนั่นเองหลังจากที่เราหาสี่เหลี่ยมคางหมูเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นเหมือนรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยแล้วเราแยกไม่ออกเป็นรูปอะไรให้เราแบ่งให้เป็นอะไรคะสามเหลี่ยมให้หมดเลย อีกรอบนึงนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ทัน เราเรียนเรื่องการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูไปแล้วถูกไหมอ่ะ ถ้าสี่เหลี่ยมอื่นๆที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมคางหมูไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เรารู้จักกัน เป็นสี่เหลี่ยมรูปอื่นๆที่นักเรียนไม่รู้จัก อันนั้นจะเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมถูกไหมคะให้เราแบ่งพวกสี่เหลี่ยมหรือว่ารูปหลายๆเหลี่ยมเนี่ยให้เป็นอะไรคะให้เป็นสามเหลี่ยมอ่ะมาดูกันในคลิปนี้ว่าเราจะแบ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยมได้ยังไง อันดับแรกเลยนะคะ เปิดหน้าห้าสิบสี่ค่ะครูจะยกตัวอย่าง แบบนี้ก็บอกว่าให้หาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนักเรียนรู้ไหมเอ่ยมันเป็นเป็นรูปอะไร ไม่รู้ใช่ไหมนั่นแหละให้เราแบ่งเป็นอะไรให้หมดแบ่งเป็นสามเหลี่ยมแต่ประเด็นคือเราจะแบ่งสามเหลี่ยมยังไง การแบ่งสามเหลี่ยมต้องแบ่งจาก มุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งแล้วแบ่งให้นักเรียนน่ะสามารถหา ฐานกับสูงได้นักเรียนจำสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมได้ใช่ไหม ถ้าเราแบ่งรูปหลายเหลี่ยมตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมอ่ะ เราจะใช้การหาพื้นที่สามเหลี่ยมออกมาได้แล้วเอาสามเหลี่ยมมาบวกกันเราก็จะได้พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมรูปนี้โอเคไหมคะแต่อันเนี้ยมันยากไปเอาวันที่ง่ายก่อน ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบสองค่ะ เล่มนี้นะ อ่ะเปิดเลยเล่มนี้อะค่ะเปิดหน้าห้าสิบสองค่ะ อันเนี้ยเขาจะแบ่งไว้ให้แล้ว จำได้ไหมรูปเมื่อกี้เหมือนกันเลยคล้ายๆกันเห็นไหมเขาแบ่งให้เป็นสามเหลี่ยมแล้ว สามเหลี่ยมกี่รูปคะสองรูปด้วยดีนะ นี่คือรูปที่หนึ่งเห็นไหมด้านบนคือรูปที่หนึ่งด้านล่างคือรูปที่สองสามเหลี่ยมสองรูปมาประกบกันกลายเป็นสี่เหลี่ยมรูปนี้ทันไหมคะ อ่ะทีนี้มาทำพร้อมกับครู อ่ะเขาบอกว่าไง เขาบอกว่า แบ่งสี่เหลี่ยม โอ บี อี ซี เนี่ย โอ บี อี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมกี่รูปคะ สองรูป อ่ะ สามเหลี่ยมอะไรบ้างเอ่ย สามเหลี่ยม โอ ซี อี ทันไหมนี่ โอ ซี อี นี่คือสามเหลี่ยมแรกถูกไหมคะ มีฐานยาวเท่าไหร่ การจะดูว่าฐานยาวเท่าไหร่ให้นักเรียนทำยังไง อย่าวัดนะ ห้ามวัดเด็ดขาดนะคะ ถ้าข้อแบบนี้ที่มันให้ให้ให้ตัวเลขมาห้ามวัดนะ เรามาดูก่อนที่โจทย์ให้อะไรมาบ้าง เห็นไหมโจทย์ให้อะไรมาที่เป็นตัวเลข มี โอ อี เป็นเส้นทแยงมุมยาวหกเซนติเมตร คำว่า โอ อี เป็นเส้นทแยงมุมนี่ไงเจอยัง นี่ โอ อี ยาวเท่าไหร่ หกเซนติเมตร หกเซนติเมตร ตรงนี้คือ โอ อี นะคะ ตรงนี้ยาวหก อ่ะ กลับมาที่สามเหลี่ยม โอ ซี อี ต่อ สามเหลี่ยม โอ ซี อี ไหนฐาน ครูไหนบอกแล้วฐานอยู่ข้างล่างใช่ไหม นี่เจอยังฐานของสามเหลี่ยม จำได้ใช่ไหมการหาสามเหลี่ยม ยังไม่ลืมนะ ใครลืมกลับไปดูคลิปของสามเหลี่ยมก่อนนะคะ อ่ะ มีฐานยาวเท่าไหร่ อ่ะ หกเซนติเมตร นี่ไง มันบอกมาแล้วฐานเนี่ยตรงเนี้ยฐาน ฐานไหมคะ อ่ะมาครูคิดให้ อ่ะคุณยังหาฐานไม่เจอ นี่ฐานเห็นไหม เนี่ยฐานของสามเหลี่ยมเจอยัง รูปที่สองเราอย่าเพิ่งไปดูนะ เราดูสามเหลี่ยมรูปแรกก่อนเนี่ย โอ ซี อี เห็นฐานหรือยัง ฐานคือสีเขียวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นความสูงคืออะไร สูงยาว สองเซนติเมตร ยังจำสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมได้ไหมนี่ เอาครูเขียนก่อน สูตรพื้น ที่สามเหลี่ยมจดไปเลยสำหรับคนที่ลืมสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมแล้ว เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานคูณ สูง นี่คือสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ จุสูตรต่างๆที่ครูสอนควรจะจำได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าจำไม่ได้เนี่ย เราจะเอามาใช้ไม่ได้เลย นี่นะคะ สูตรสามเหลี่ยม เรากำลังแบ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมให้เป็นสามเหลี่ยมถูกไหมคะ ทำไมเราต้องแบ่งให้เป็นสามเหลี่ยม เพราะเราไม่รู้ว่าสี่เหลี่ยมอะไรถูกไหม อ่า ถ้าเรารู้ชนิดว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไร เราสามารถหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนั้นได้โดยตรง แต่มันจะมีในบางกรณีที่รูปหลายเหลี่ยม เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไร เราต้องแบ่งให้เป็นอะไรก่อน แบ่งให้เป็นสามเหลี่ยมให้หมดเลย เพราะว่าเรารู้พื้นที่สามเหลี่ยมถูกไหมคะ ถ้าเราแบ่งสามเหลี่ยมเหมือนข้อเนี้ยสามเหลี่ยมออกเป็นกี่ข้อ ไปออกเป็นกี่ กี่ตัว สองตัวใช่ไหม ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเห็นไหม อ่ะ ตัวที่หนึ่งคือ โอ ซี อี ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมรูปที่สองคืออะไร O B E นี่รูปที่สอง O B E ไหมอันใหญ่นี้ เพราะฉะนั้นฐานมันยาวเท่าไหร่ ยาวหก เนี่ยมันใช้ฐานร่วมกันถูกไหมคะ ดูให้ออกนะฐานคือตรงนี้นะคะ สูงคือตรงไหนเนี่ยสูงตั้งตรงนะครูได้บอกแล้วเนี่ยสูง สูงเท่าไหร่คะสูงสามอ่ะเราได้แล้วสามเหลี่ยมสองรูปถูกไหมคะครบตามจำนวนข้อพอดีเพราะฉะนั้นเราจะมาหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมอะไร โอ ซี อี บวกกับสามเหลี่ยม โอ บี อี ต้องเอาสามเหลี่ยมสองรูปนี้มาบวกกันนะคะเพราะว่าถ้าไม่เอามาบวกกันเอามาลบกันมันจะต่อกันไหมมันจะต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมไหมคะ ไม่ต้องเอาสามเหลี่ยมสองรูปมามาบวกกันนะคะเพราะว่าถ้าบวกกันมันจะต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้พอดี ย้ำนะคะต้องมาบวกกัน อ่ะเรามาหารูปแรกก่อนรูปนี้นะคะ สามเหลี่ยม โอ ซี อี มีพื้นที่เขียนสูตรเลยเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานคูณสูงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานเท่าไหร่นี่ ดูให้ดีนะ โอ ซี อี คือรูปนี้ถูกไหมคะ ยาวเอ้ยอ่ายาวหกใช่ไหมฐานนี่ดูชื่อด้วยเนี่ยฐานสูงคือสองใส่ตัวเลขลงไป อ่ะทีนี้ตัด สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองหมด เอาตัวข้างล่างตัดตัวข้างบนตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ครูใช้แม่อะไรหารแม่สอง สอง หนึ่ง สองอันนี้ก็สอง หนึ่ง สองหรือนักเรียนจะเอาสองตรงเนี้ยไปตัดหกก็ได้ โอเคนะคะขอแค่ลงตัวแค่ตัวเดียวข้างบนก็ผ่านเลย เหลือตัวไหนบ้างเลขอะไร หก หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตรอย่าลืมพื้นที่หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรเออตารางนะคะ แต่ข้อนี้มันเป็นเซนติเมตรใช่ไหมเพราะนั้นต้องเป็นตารางเซนติเมตร เราได้แล้วว่ารูป รูปสามเหลี่ยมอะไรคะ โอ ซี อี ตรงเนี้ยมีพื้นที่เท่าไหร่หกตารางเซนติเมตรตรงเนี้ย ต่อไปรูปที่สอง รูปอะไรคะสามเหลี่ยม โอ บี อี มีพื้นที่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานคูณ สูงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองฐานคือเท่าไหร่คะ นี่ลอกมาเลยหกสูงคือสาม ดูให้ถูกรูปด้วยนะ เท่ากับอ่ะทีนี้เอาสองตัดใช่ไหม สอง หนึ่ง สอง สองตัดอะไรได้ระหว่างหกกับสาม หกถูกไหม สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก หมดใช่ไหมเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเอาอะไรคูณเลยสามคูณสามได้ เก้า เก้าตาราง เซนติเมตร ดังนั้น สี่เหลี่ยม โอ บี อี ซี มีพื้นที่ เอาหกที่ได้มาทำไม นี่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  เราได้คำตอบสามเหลี่ยมแล้วใช่ไหม อ่ะ เอาหกมาบวกกับเก้าได้ สิบห้าตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นตอบเลย สิบห้า ตารางเซนติเมตร ทันไหม หลักๆคือมันเขาแบ่งให้เป็นเขาแบ่งสามเหลี่ยมให้เราแล้วถูกไหม หน้าที่เราคือหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมแต่ละรูปออกมา นี่นะคะ หน้าที่เราหน้าที่ของเราอ่ะ คือหา พื้นที่ ของสามเหลี่ยม แต่ละรูป ออกมาให้ได้ นี่คือหน้าที่ของเรานะ เห็นไหมครูหาสามเหลี่ยมออกมาให้ได้หมดแล้ว ออกมาให้ได้หมดทุกตัวนะคะ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยมันมีสามเหลี่ยมสองรูปใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องหาไม้ได้สองรูปนี่รูปที่หนึ่งนี่รูปที่สองพอหาเสร็จเอาสามเหลี่ยมมาทำอะไรกัน เอามาบวกกัน เพราะว่าถ้าสามเหลี่ยมมาบวกกันมันจะทำไมกัน มันจะต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ ทันไหมคะ อ่า จดไปเลยนะคะ อ่ะ เสร็จ ต่อไป ข้อสองการบ้าน ทำเหมือนกันเลยนะคะ ได้ไหม เขาให้แบ่งก็แบ่งสามเหลี่ยมมาให้แล้วถูกไหมรูปนี้มีสามเหลี่ยมกี่รูปสองรูปนี่รูปที่หนึ่งนี่รูปที่สองหรือนักเรียนจะเอารูปที่นี้เป็นรูปที่หนึ่งรูปนี้เป็นรูปที่สองก็ได้ แต่เขาบอกอะไรมาแล้ว เรารู้ฐานหรือยัง รู้แล้วนี่ไงฐานยาวเท่าไหร่ เรารู้ฐานจากอะไรคะ เส้นทะแยงมุมนี่ไง เส้นทะแยงมุมยาวเท่าไหร่ห้าเซนติเมตร เพราะฉะนั้นได้ยัง บี ยู บี ยู ยาวเท่าไหร่ นี่ไง บี ยู เป็นเส้นทะแยงมุมยาวห้าเซนติเมตร อย่าลืมดูโจทย์ด้วยนะคะ โจทย์มันให้มาแล้ว ฐานเนี่ย อ่ะนักเรียนไปทำต่อเองนะ อ่ะต่อไป เปิดหน้าห้าสิบสามค่ะ ครูจะพาทำข้อสามและข้อสี่เป็นการบ้านนะ อ่ะดูที่ว่าสามกับสี่เนี่ย มันไม่เหมือนหน้าแรกยังไง หน้าแรกมันมีเขียนให้เราถูกไหม เราต้องเขียนให้เหมือนหน้าแรก ครูย้ำแล้วนะ โอ้ เขียน ให้เหมือน หน้าห้าสิบสองนะคะ อ่ะ มาข้อสามครูพาทำด้วยกัน เผื่อมีบางคนที่ยังงงอยู่ เขาให้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยม L I K E ใช่ไหม ไหน L I K E ไหนเนี่ย อ๋อ L I K E อ่ะ เจอแล้ว เนี่ยตามสี่เหลี่ยม L I K E เรามาลองดูเบื้องกว้างๆที่ดูไม่ดูตัวเลขเนี่ย เรารู้ไหมเอ่ยว่าสี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไร ไม่รู้ใช่ไหม ถ้าเราไม่รู้มันเป็นสี่เหลี่ยมอะไร มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมคางหมู มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เราเคยคุ้นเคยกันถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าสามสี่เหลี่ยมเนี่ย เอ่อ เรารู้ใช่ไหม สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือสูตรอะไร สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือสูตรอะไร สี่เหลี่ยมคางหมูคือสูตรอะไรที่ครูสอนไปแล้ว แต่เนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมอะไรถูกไหมคะ เราต้องใช้วิธีอะไร ใช้วิธีการแบ่งให้เป็นสามเหลี่ยม แต่ในที่นี้เขาแบ่งมาให้แล้วถูกไหมคะ นี่เขาแบ่งเป็นสามเหลี่ยมมาให้แล้วได้กี่ลูก สองลูก เพราะฉะนั้นเราเขียนเลย แบ่งสี่เหลี่ยม L I K E เป็นลูก สามเหลี่ยม สองลูก ได้แก่ อ่ะ สามเหลี่ยมรูปแรกคืออะไร นักเรียนจะเอาบนหรือล่างขึ้นก่อนก็ได้นะคะ สามเหลี่ยม อ่ะครูเอาข้างบนก่อน รูปแรก สามเหลี่ยม E K I นี่ E K I ไหม สามเหลี่ยมรูปแรก เขียนให้เหมือนกับหน้าห้าสิบสองนะคะ นี่ครูลอกห้าสิบสองมานะ มีฐานยาว อ่ะ บางคนบอกครูไหนหนูโวยวายค่ะ เพราะว่าหนูไม่เห็นฐานมันเลยเนี่ย ฐานมันคือ อี ไอ แน่นอน เนี่ย อี ไอ เพราะว่าตรงเนี้ยหนูรู้ว่านี่คือความสูงถูกไหมคะ เพราะคุณได้บอกแล้วความสูงมันต้องตั้งตรง แต่ว่า แต่ว่าหนูไม่เห็นเลยว่า เอ่อ ฐานมันจะอยู่ตรงไหนอะค่ะ อ่ะ ดูโจทย์ให้อะไรมา มี อี ไอ เป็นเส้นทะแยงมุมยาวแปดวา เนี่ยฐาน ลองมาเลย หลักๆคือหาความสูงกับฐานได้เจอนะคะ ถ้าหาความสูงกับฐานเจอสามเหลี่ยมออกเลย นี่เจอยัง อี ไอ ยาวเท่าไหร่ แปดวา ดูวิธีนะ หน่วยข้อนี้เป็นวานะคะ อ่ะ มีฐานยาว ไหนฐานยาวเท่าไหร่ของรูปนี้ ยาว แปด วา สูงเท่าไหร่ ถ้าตรงนี้เป็นแปดแล้วสูงคืออะไร อ่า สอง วา ทันไหม อ่ะครูขีดแรงไว้ให้ เดี๋ยวลืมตัวเลขอีก อืม เอาปากกาแดงมาขีดตามครูไนท์เลยนะ ต่อไปสามเหลี่ยมรูปแรกเสร็จแล้วใช่ไหม คือสามเหลี่ยม อี เค ไอ เรียบร้อย ต่อไปปิดมัน เหลือสามเหลี่ยมอะไรรูปที่สอง สามเหลี่ยม อี แอล ไอ โอเคนะคะ สามเหลี่ยม อี แอล ไอ อ่ะ มีฐานยาวเท่าไหร่ ในฐานในฐาน นี่ไงแปดเห็นไหมพอปิดรูปนี้เราจะเห็นฐานเลยไหมคะ นี่ฐานอยู่ตรงนี้เห็นไหมยาวเลยฐาน ฐานยาวแปดวาเหมือนกันแล้วสูงยาวเท่าไหร่เอาสูงเท่าไหร่คะสี่วานี่ไงความสูงดูจากเส้นตั้งฉากก็ได้เนี่ย เห็นไหมถ้าดูเส้นตั้งฉากปุ๊บเราจะเห็นอะไรเลย ตึ๊ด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 เห็นความสูง ความสูงมันมักจะอยู่ตรงใกล้ๆเส้นตั้งฉากอะค่ะเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นสูง สี่วาเรียบร้อย ตึบตึบ อ่ะทีนี้เราได้มาแล้วสามเหลี่ยมกี่รูปแล้วสองรูปพอดีเป๊ะเพราะข้อนี้สามเหลี่ยมสองรูปถูกไหมคะอ่ะต่อไป เขียนต่อเลย พื้นที่ สี่เหลี่ยม L I K E เท่ากับ โอ้ย นี่เท่ากับนะคะไม่ใช่มีนะเท่ากับ พื้นที่ของ สามเหลี่ยม E K I บวกพื้นที่สามเหลี่ยมอะไร นี่นี่ E L I นี่นะครูเอาสามเหลี่ยมสองรูปนี้มาทำอะไรกันเอามาบวกกันนะคะอ่า ต่อไปเรามาคิดแยกทีละสามเหลี่ยมก่อนก่อนจะค่อยเอามาอะไรกันค่อยเอามาบวกกันอ่ะเริ่ม สามเหลี่ยม E K I มีพื้นที่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานคูณ สูงอย่าลืมนะคะสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ พื้นที่สามเหลี่ยมเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะคะ อ่ะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ไหนฐานคือเท่าไหร่ มาดูที่ E K I E A เอ้ย E K I อยู่ไหนอ่านี่เจอแล้วฐานคือแปดสูงคือสองอ่ะ เท่ากับ ครูต้องการได้สองข้างล่างมันหายไปถูกไหมเพราะฉะนั้นเอาแม่อะไรหารคะ แม่สอง สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองหายหรือนักเรียนเอาสองไปหารหารแปดก็ได้แต่ห้ามเอาไปหารสองอีกโอเคไหมคะหารตัวใดตัวหนึ่งนะ ครูเลือกที่จะหารสองเพราะว่ามันเหมือนกันโอเคไหมคะให้ตัวข้างล่างหายไปนะคะครูใช้แม่สองหาร เพราะฉะนั้นเหลือเลขอะไรนี่แปดเขียนเลยแปดตารางวา ทันไหม อ่า ตอบยัง ยัง เราเพิ่งได้สามเหลี่ยมรูปเดียวถูกไหมคะ เขาต้องการสามเหลี่ยมกี่รูป สองรูป เราเพิ่งได้แค่สามเหลี่ยมอะไร E K I คือสามเหลี่ยมข้างบนถูกไหม เรายังเหลืออะไรคะ สามเหลี่ยมข้างล่าง มีไหม ยังไม่มี หาต่อ สามเหลี่ยม E L I มีพื้นที่ เขียนสูตรมาก่อน เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานคูณ สูง เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือเท่าไหร่ เราหามาแล้ว แปดใช่ไหม สูงคือสี่ เอาของมันนะคะ อย่าเอาไปของเพื่อนบ้านนะคะ E L I นะคะ E L I เรียบร้อย ทีนี้ตัด ครูต้องการให้สองข้างล่างหายใช่ไหม เอาแม่อะไรหาร แม่สอง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็เอาสองขึ้นไปหารข้างบนถูกไหมคะ เพราะเราใช้แม่สองหารข้างล่างแล้ว เพราะฉะนั้นข้างบนก็ต้องใช้แม่สองอีก หารอะไรดี เอากูอ่านแปดนะคะ สองคูณอะไรได้แปด สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สอง สี่แปด เรียบร้อย เพราะฉะนั้น แค่สองไปหารข้างบนตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวเท่านั้นนะ อ่ะ เหลืออะไรคะ เหลือสี่กับสี่เอามาทำอะไรกัน เครื่องหมายอะไร คูณ สี่คูณสี่ได้ สิบหก ตารางวา ดูอีกนะ มันเป็นวานะคะ อ่ะ ทีนี้เอา เอาสองตัวนี้มาทำอะไรกัน เอามาบวกกันนั่นเอง เขียนเลย ดังนั้น สี่เหลี่ยมอะไร L I K E มีพื้นที่ ไหนเลขไหนแล้วที่ได้มา มาคุณหาเลขไม่เจอแล้วค่ะว่าเลขไหนของแต่ละสามเหลี่ยม วงไว้ลูก อ่า นี่ใช่ไหม แปดตารางวานี่คือของอะไร ของสามเหลี่ยม E K I นี่ E K I ตรงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ แปดตารางวา เนี่ย แปดตารางวา เนี่ย E K I แปดตารางวา ต่อไป E L I คือเท่าไหร่ E L I คือเท่าไหร่ตรงนี้ สิบหกตารางวา แล้วได้พื้นที่ของแต่ละสามเหลี่ยมเสร็จแล้วเอามาทำอะไรกันคะ เอามาตุ้มโกโก้คันคือเอามาบวกกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเอาเลยคือเอาแปดมาบวกกับ สิบหก เท่ากับเธออย่ามาตายบวกผิดนะคะ ได้ ยี่สิบสี่ โอเคไหมคะ หน่วยหน่วยหน่วย ถ้าไม่เขียนหน่วยมาครูให้ศูนย์นะคะ เออ ตารางวานะคะ เพราะฉะนั้นตอบตอบ ตอบ ยี่สิบสี่ ตารางวาจบแค่นี้เอง โอเคไหมคะ อ่ะ ข้อสี่การบ้าน อย่าลืมนะคะก็ให้เส้นทะแยงมุมมาแล้วดูให้ดีนะ นี่มีอมเป็นเส้นทะแยงมุม ไหนตรงไหนนี่ ครูว่าครูใบ้ให้หมดแล้วนะเนี่ย ปึ๊บยาวเท่าไหร่ หกจุดสี่ เมตร ว้าวข้อนี้เป็นจุดทศนิยม หวังว่าคงจะไม่ผิดนะ กลัวจังเลย ได้แหละทศนิยมน่าจะได้ถ้าไม่ได้ยังไงทักมานะคะ อ่ะ หกจุดสี่ ตรงนี้เป็นอะไรนี่เป็นฐานถูกไหมคะใบ้แล้วตรงนี้เป็นอะไรความสูงทำไม สามจุดสอง เมตรถึงเป็นความสูง นี่ไงมันอยู่ใกล้อะไร มุมฉากเห็นไหมว่าตรงนี้คือสูง แล้วตรงนี้คืออะไรคะสีเขียวนี่คือฐานนั่นเอง เพราะนั้นตรงไหนคือสูงอีก ตรงนี้ สูงโอเคไหมคะครูใบ้ให้ขนาดนี้แล้วไปทำมาเหมือนครูนะคะ อ่ะแต่อย่าลืมลอกข้อหนึ่งกับสามไปด้วยนะคะอ่ะครูเขียนการบ้านให้ใหม่ การบ้าน หน้าห้าสิบสองและ ห้าสิบสาม หารให้ดีนะคะมันเป็นทศนิยม ถ้าใครหารไม่ได้เอาไปตั้งหารเลย อืมตั้งหารให้ดี หารเป็นไหมหารแบบเนี้ย สองอ่ะปิดก่อนใช่ไหมอ่ะปิด ครูสอนการหารทศนิยมนะ สองคูณอะไรได้สองคะสองหนึ่งสองลบกันเหลือศูนย์ เสร็จแล้วทำไงใส่จุดข้างบนและจุดข้างล่างถูกไหมคะดึงหกลงมาต่อไปสองคูณอะไรได้สิบหกเอ้ยสองคูณอะไรได้หก สองแปด เอ้ยสองสามหกเอาใหม่นะ สองคูณอะไรได้หกคะสองสามหก ใส่จุดกับศูนย์เพิ่มด้วยลบกันเหลือศูนย์เพราะฉะนั้นคือตอบอะไร หนึ่งจุดสามทันไหมวิธีการหาร โอเคนะคะนี่ครูใบ้แล้วนะสามเหลี่ยมแรก ต่อไปสามเหลี่ยมสอง นักเรียนก็เอาสองหารอะไร สามจุดสอง นี่วิธีการหารทศนิยมนะคะ ให้ปิดหมดเลยให้เหลือแค่ตัวที่ใกล้ตัวหารที่สุดถูกไหม ต่อไปสองคูณอะไรได้สามคะ ไม่มีใกล้เคียงคือสอง หนึ่ง สองทีนี้สามลบสองเหลือหนึ่ง แล้วเจออะไรเจอจุดก็ดึงจุดลงมาแต่ว่าดึงจุดแล้วใส่จุดบนและจุดล่างให้ตรงกันนี่นะคะ พอใส่จุดเสร็จแล้วดึงอะไรต่อดึงสองลงมา แล้วทีนี้ก็เอาสองเนี่ยคูณอะไรได้สิบสอง ไม่ต้องไปดูจุดนะสองคูณอะไรได้สิบสองคะสอง หก สิบสองแต่มันจะลบกันไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องใส่ จุดให้มันเหมือนกัน อ่ะทีนี้ลบกันเหลือศูนย์ ศูนย์ มันเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมเพราะนั้นตอบอะไร หนึ่งจุดหก ครูสอนวิธีการหารไปแล้วนะคะ การหารทศนิยมนะ เนื้อหาป ปห้า ปสี่ ปห้านี่แหละ อ่ะ ถ้าสงสัยตรงไหนถามมานะคะ การบ้านหน้าห้าสิบสองและห้าสิบสามนะคะทำทั้งหมดเลยนะ ลอกข้อหนึ่งกับสามของครูไปด้วย ถ้าสงสัยตรงไหนหรือสงสัยการหารทศนิยม ทักมาถามได้ค่ะ